พวกนายไม่เข้าใจเราเพื่อนเด็กแล้วก็พูดกันเงี้ย
เนี่ยเจ็ดเยียไอ้เลส
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เจ็ดยอยไม่เหรอ
เพื่อนรักมึงอะมึงต้องโทรหาได้ดิ เออไอ้เหี้ยแก๊งเพื่อนรักกันมึงต้องโทรหากันได้เนาะ
หวังเฉาหมาหั่นน่ะใช่ป่ะหวังเฉาหมาหั่น
เออเซโซเถาว่ามึงโทรไปคำแรกอะ
อ๋อ หวังชิหวาละ
มึงแรปหน่อยดิไอ้มึงแรป
ได้พี่อ่ะด้วยพี่
โยมา
น่าจะไม่อยู่อ่ะพี่ไม่รับสายเลย
มันตีอยู่ไหมเหรอพี่โอมเนี่ยพี่
ใช่ใช่ตีกันอยู่อุ้มกันอยู่
เซ็ตหย่อเดียวแม่งแล้วเนี่ยฮะหืม อืมเอางี้ก็ได้ ลอยบอลมา แล้วก็ไอ้หวังมา
ได้ครับพี่เดี๋ยวบอกให้บอลให้ครับ
เออ
แล้วมันก็จะเดินไปโอ้โหเรียกกูมาแค่เนี้ย เจอกูปะ
เออไอ้สัตว์มึงโพสต์ทวิตก็ได้นะไอ้เหี้ย มึงเลยบอกมึงก็โพสต์ทวิตบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยมึงจะไม่ให้กูมาอย่างเดียวเลยแจ็คเอ้ยบอกเงี้ย
พี่บ๊อบเดี๋ยว
ก็สวัสดีครับพี่
สวัสดีพวกสวัสดีครับพวกพี่
โย่เบอร์
โยมัน
แก๊งเรา
เปลี่ยนเสื้อเถอะพี่ขอร้องพี่เป็นทหารเลยนะ
เออไปหากางเกงใส่แบบใส่ใส่ดีว่า
อาจจะมีคนต้องอยู่แล้วมีคนต้องไปนะเว้ยแก๊งเราอะเพื่อนกูบอกไว้ก่อนเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวโชคดีเว้ยกูไปแล้วงั้นอะเจอกันไหม
เอา
โอเคบ๊อบเดี๋ยวกูบอกลุงให้ ว่ามึงเสนอตัวเอง
ได้ไม่เป็นไร
เออ
เป๊ปแม่เหรอ
ไปเล่นร้านทำเงินเพื่อน
ไม่ใช่ เพื่อน
พี่เป๊ปจะไปเป็น
ทนายพูดงี้
กูยังอยู่
ทุกคนระแวงกันหมดนะพวก
มึงไงเป๊ป
กูยังอยู่เพื่อนมึงอะตัวหนีเจสมึงอะ
กูมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจคอไม่ดีกันหมดเลยพวก
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
ก่อนแล้วจะหนีบ่อยเฮียเป๊ป หนีแหละ
แหมเจ๊เพื่อนโดนปรับล้านหนึ่งอะนายพวกอะ
เฮ้ย
อ่ะมานายจ่ายจ่ายนี่มึงอ่ะจ่ายก่อนเลยมานี่เก่าเท่าไหร่
เก่าเฮียอะไรไม่มี
นี่เก่าสองล้านนะพวก
เออสองล้าน
แปะ
แปะเฮียอะไรไอ้สัตว์ไม่มีแปะไอ้สัตว์
เออ แปะไม่ได้พวกนายจะยิ้มกบเกลื่อนไม่ได้พวก